วันนี้นะครับผมจะพามาเล่นเกมแข่งรถที่สวยที่สุดในโทรศัพท์เลยนะครับ และเป็นเกมที่เพิ่งเปิดใหม่ด้วยใช้ได้ทั้ง Android และ iOS ถ้าคุณอยากรู้ว่าเกมนี้มันจะเป็นยังไง เราไปชมกันได้เลยครับผม
I know why they hating on me, so I switch spots. Never running out of fuel, so fuck a pit stop. I've been
สวัสดีครับผมวันนี้เรามาอยู่กับช่อง Kittapad XR นะครับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวเกมที่ภาพโคตรสวยเลยครับนี่ครับเกมแข่งรถภาพโคตรสวยเลยที่ชื่อว่า Racing Master นะครับนี่ครับเกมนี้เลย โอ้โหภาพโคตรสวยผมสุดยอดจริงมาเล่นเกมเลยดีกว่าครับกดเลย โอ้โห นี่ครับมาแล้วครับ อันนี้ผมเล่นไว้ก่อนหน้านี้ประมาณสามวันเนี่ยครับสี่วันแล้วครับวันที่สี่แล้ว นี่เดี๋ยวคุณจะไม่เชื่อว่าภาพมันสวยจริง นี่ครับเดี๋ยวเราไปแข่งกันเลยดีกว่าครับ เอออันนี้ก็ได้ไปกดเลย เสียงเอาเสียงยังไม่ได้เปิด นี่ครับ ไม่เอาอันนี้ไม่เอา อันนี้ เอออันนี้ก็ได้ปะอ่ะไปเลยไปเลย ภาพมันสวยจริง เอาไว้รับของไม่ทันโอ้โห จบเลย อ่ามาแล้วครับมาแล้วมาแล้วโอ้โห โอ้โหมันไปไวกว่าว่ะอะไรวะ อ่าเอาเบรกไปเบรกไปไปแล้วนะ เจอกันวัยรุ่น เฮ้เรียบร้อยไว้ที่หนึ่งแล้วครับตอนนี้ ฟืบ โอเค ไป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 ไม่น่ามีใครตามมาแล้วเฮ้ยมีมีมีโอ้ไม่ทันแล้วชนะแล้วโอ้โหเว้ย โอ้โหที่หนึ่งครับนี่โอ้โห เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ข้างล่างนะครับว่ามันดาวน์โหลดยังไงมันอะไรยังไงนะครับสุดยอดเลยครับ Lamborghini อันนี้ผมสุ่มได้ประมาณ กี่โลครับยี่สิบโลครับ แล้วมันก็สุ่มได้มาเลยครับโอ้โหสุดยอดจริง Lamborghini ไปไปอีกรอบ รอบนี้เอาเป็น อ่ะโซโล่เหมือนเดิม เฮ้ยเนี่ยอันนี้แหละได้เล่นแลมโบแล้วเนี่ย รอบนี้ได้เล่นแลมโบแล้วนี่มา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  นี่ครับแลมโบเว้ย อันนี้ผมแต่งเป็นสีเหลืองนะครับอ่ามาแล้ว ไม่ได้จอพัดลมเสียงไม่มันก็ดังเนาะ มาครับมาครับ โอ้ย ภาพสวยจัด ไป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  อือหือ โอ้โคตรไวโคตรไวแลมโบอ่ะ โอ้ยแบตจะหมด เฮ้ยรอบนี้มีดิฟฟืบ เก็บงานเก็บงานโอ้เก็บไม่ทัน ไอ้รอบนี้ดิฟเก็บรอบนี้ดิฟเก็บฟืบอ่ามาสวยมาสวยรอบนี้มาสวย อ่ารอบนี้มาสวยโอ้โห ครับตอนนี้มาอยู่อ่าอ่าดิฟดิฟเก็บงานหน่อยเก็บงานหน่อยฟืบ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 แน่สวย อะไรวะทำไมได้เองวะ ฟืบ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 แน่ โอ้แต่รถแม่งไวมากว่ะ โหเรานำเลยเนี่ย คันอื่นเขาสีม่วงผมสีทอง มาครับมาครับ ฟึบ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  เฮ้ยถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วโอ้โห ที่หนึ่งครับ แน่นอนครับ โอ้โห แลมโบกินี่สุดยอดจริงๆ โอ้โหอันนี้เป็นตอนกลางคืนด้วยเนี่ย เกมมันทำสมจริงจัด โอ้โห โอเคครับผมสำหรับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ Kittapad XR ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ